เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบสองนาฬิกาสามนาที ศบคย้ำยังไม่เคาะวันหยุดชดเชยสงกรานต์ยอมรับกังวลผ่อนปรนประชาชนกาดตกขณะจอดหกปลดล็อกเฟสสี่ สิบสองนาฬิกาสิบหกนาทีที่ประชุมสวกำชับรัฐบาลใช้เงินกู้โควิดให้ตรงเป้าเกิดประโยชน์กับประชาชนเตรียมลงมติช่วงบ่ายวันนี้ สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีรักษาการนายทะเบียนพรรคพลังประชารัฐมั่นใจจะประชุมเลือกกรรมการบริหารชุดใหม่ทันสี่สิบห้าวันโยนสมาชิกดันพลเอกประวิตรขึ้นหัวหน้าพรรค สิบสองนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนำกำลังบุกทลายโกดังปลูกกัญชาขนาดใหญ่ย่านประเวศพบของกลางมากกว่า หนึ่งพัน ต้นมูลค่าหลายล้านบาท ล่าสุด สิบสองนาฬิกาห้าสิบสามนาทีพลโทคงชีพเผยพลเอกประวิตรกำชับฝ่ายความมั่นคงทำงานร่วมปปงเชื่อมโยงเครือข่ายขบวนการค้ายาเสพติดชื่นชมเจ้าหน้าที่ทำงานได้ดี
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup